ตามคอมเมนต์นี้กันค่ะ คอมเมนต์นี้นะคะเป็นคอมเมนต์ของเพื่อนเรานะ ขอได้ไหมคะ ติดตามแล้ว ติดตามมาสิบล้านล้านปีแล้วค่ะ โอเคนะทุกคน อย่างแรกนะ ดอกไม้ ดอกไม้เราไม่มีนะคะ เราจะให้เป็น อันนี้นะ เป็นบันสีชมพูนะคะ อย่างต่อไปก็เป็นสตรอเบอรี่ นี่นะคะ สตรอเบอรี่ อย่างต่อไปนะเป็นครัวซอง นี่นะคะครัวซอง ย้ำนะคะว่าไม่อนุญาตให้นำคอมเมนต์ไปตอบกลับนะ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ อย่างต่อไปนะคะเป็นโดนัท โดนัทของเรามันอยู่ในนี้นะ แต่แบบนึง อ่ะให้เป็นอันนี้นะคะ อุ๊ย อย่างต่อไปนะคะเป็น lollipop lollipop นะ อยู่ไหนอะ เดี๋ยวขอไปหาไปนึงนะคะทุกคน นี่นะเจอแล้ว อันนี้ไม้มันหลุดอะทุกคน อย่างต่อไปนะเป็นคุกกี้ เราจะให้เป็นคุกกี้อันนี้นะคะ อย่างต่อไปนะคะเป็นอะไรอะอุ้ยทุกคนเราเผลอบีบโดนัทก่อนอันอื่น ไม่เป็นไร อ่ะ ต่อไปนะคะเป็นพุดดิ้ง พุดดิ้ง อยู่ไหนอ่ะ เดี๋ยวเราขอหาแป๊บนึงนะทุกคน คือเราเรียงเนี้ย คือมันก็หายากอยู่นะ นี่นะ เราใช้เป็นปอมปอมปูลินนะคะทุกคน หน้าตาน้องเหมือนพุดดิ้งดี อย่างสุดท้ายนะคะเป็นหัวใจ เดี๋ยวเราขอหาก่อนนะ นี่นะคะทุกคนหัวใจ บ๊ายบาย ขอกลับมาได้นะ